สวัสดีค่ะพบกับข่าวพยากรณ์อากาศประจำวันบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกประจำวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม สองห้าหกเจ็ด ค่ะสกัดบ้านเรานะคะมีอากาศจะได้ตามฟังดูค่ะ เริ่มจากพื้นที่ตัวกับผิวผืนนะคะร่องมรสุมผ่านผ่านภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ะ เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณประเทศเวียดนามและอ่าวตังเกี๋ยค่ะ ภาพถ่ายดาวเทียมนะคะภาคใต้มีเมฆเป็นส่วนมากค่ะ ในด้านชุมพรนะคะ มีฝนกำลังอ่อนถึงปานกลาง บริเวณทะเลอันดามันตอนบนค่ะ และอ่าวไทยตอนบนค่ะ ในด้านสิงขลานะคะ มีฝนฟ้าคะนองบริเวณประเทศมาเลเซียค่ะ และก็อุณหภูมิภาคใต้ฝั่งตะวันออก อุณหภูมิสูงสุดเมื่อวานนี้วัดได้ สามสิบสี่จุดศูนย์ องศาเซลเซียส ที่ท่าอากาศยานสุราษฎร์ธานี จังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ อุณหภูมิต่ำสุดวันนี้วัดได้ ยี่สิบสามจุดสาม องศาเซลเซียส ที่ตำบลคอหง อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลาค่ะ รายงานปริมาณฝนสามสิบสี่ชั่วโมงนะคะ ภาคใต้ฝั่งตะวันออก มีฝนกระจายและฝนหนักบางแห่งค่ะ ปริมาณฝนมากสุดเมื่อวานนี้วัดได้ ยี่สิบห้าจุดหก มิลลิเมตร ที่อำเภอเมือง จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ พยากรณ์อากาศภาคใต้ฝั่งตะวันออกและอากาศทั่วไปนะคะ มีฝนเลื่อนฟ้าคะนองหลายพื้นที่และมีฝนหนักบางแห่งค่ะ อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ในช่วง ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ในช่วง สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียสค่ะ ขอให้ประชาชนระวังอันตรายที่เกิดจากฝนฟ้าคะนอง ฝนตกหนักและลมกระโชกแรงด้วยค่ะ คลื่นลมนะคะ ตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีขึ้นไปค่ะ จะเป็นลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ห่างฝั่งทะเลมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตรค่ะ บริเวณฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรค่ะ ตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชลงมานะคะ จะเป็นลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ห่างฝั่งทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรค่ะ บริเวณฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรค่ะขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวังนะคะ และหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณมีฝนฟ้าคะนองค่ะ ขาดไม่สว่างกาศจะเป็นข้างหน้านะคะระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคมถึงสี่กันยาค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันออกตอนบนนะคะ มีฝนลมฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่และฝนตกหนักบางแห่งค่ะ ส่วนตอนล่างนะคะ มีฝนลมฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่และมีฝนหนักบางแห่งค่ะ ก็จบข่าวพยากรณ์อากาศเพียงแค่นี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง YouTube ของเราด้วยค่ะ พบกันใหม่พรุ่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงานเพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศแจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน